สวัสดีครับวันนี้นะครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเปิดรับสมัครนายหน้าอิสระขายประกันภัยได้ถึงสามสิบสี่บริษัทก็คือศรีกรุงตอนนี้ขายได้ทั้งวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตโดยเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลถึงสี่สิบแปดสาขาและอันนี้ก็จะเป็นทางแอดมินนะครับที่จะคอยช่วยดูแลในเรื่องของการเช็คเบี้ยแจ้งงานให้กับพวกเรานะครับเราไม่ต้องเสียเงินในการจ้างพนักงานไม่ต้องเสียเงินในการจ้างเลขาแต่ท่านสามารถสร้างธุรกิจซึ่งไม่มีเพดานกำหนดเบี้ยประกันภัยปัจจุบันมูลค่าเป็นหลักแสนล้านแล้ววันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกทุกท่านเข้ามาเป็นนายหน้ากับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับมาร่วมกันขายประกันภัยสร้างทีมขายประกันภัยรับรายได้จากศรีกรุงโบรกเกอร์วันนี้นะครับมีแคมเปญดีๆใครที่สมัครเป็นนายหน้ากับศรีกรุงวันนี้ท่านจะได้ความคุ้มครองนะครับประกันอุบัติเหตุคุ้มครองถึง หนึ่งแสนบาทเลยและท่านก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้ทันทีนะครับมีห้องเรียนรู้เรียนฟรีไม่มีขายคอร์ส เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานกับพวกเราครับ รีบสมัครเข้ามาครับผมสวัสดีครับ
ขวัญอุษาสร้อยทองนะคะ ก็ชาวไทยทั้งประเทศเนาะมีรถใช้อยู่แล้วนะคะ เข้ามาสมัครสมาชิกศรีกรุงวันนี้หนึ่งคุณได้รับส่วนลดนะคะ ซื้อใช้ได้ส่วนลดสองทำเป็นอาชีพเสริมได้ลองเข้ามา
ชื่อนันนะคะ ตอนนี้เป็นคุณยายเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ก็มีเงินรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนเลยค่ะ จากการที่เราไม่ได้ลงทุนทำอะไรนะคะ ไม่ต้องรักษายอดตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ เชิญชวนให้มาทำกันเยอะๆเลยนะคะ
เปิ้ลนะคะพนักงานประจำทำศรีกรุงค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกทุกท่านนะคะ มาสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์กับเราค่ะ
ชื่อสอนนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็คือมาทำรายได้เสริมนะคะ ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ ซึ่งมีรายได้เสริมให้เราเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้เลยนะคะ ด้วยเงิน สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ และแถมประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่งแสน บาทนะคะเชิญชวนทุกท่านมาสมัครความเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์กันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะ เข้ามาสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะเพื่อรับส่วนลดนะคะ จากศรีกรุงที่ให้ก็คือในราคาสมาชิก แล้วก็จะได้รับประกัน พี เอ คุ้มครอง หนึ่งแสน บาทนะคะ ใครที่สมัครเข้ามาได้รับความคุ้มครองทันทีนะคะ
คนที่มีรถทุกทุกคนนะครับ สมัครเข้ามาเพื่อซื้อใช้ในราคาส่วนลด และสามารถทำเป็นธุรกิจบอกต่อได้ส่วนลดตลอดชีวิตนะครับ ก็เชิญชวนเข้ามาเป็นสมาชิกศรีกรุงเพื่อรับส่วนลดตลอดชีวิตนะครับขอบคุณครับ
สุขนะคะวันนี้นะคะมนได้ก้าวเข้ามาสู่ ธุรกิจกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะอยู่ในทีมเรือจ้างอินชัวร์นะคะวันนี้ก็อยากจะชวนเชิญนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะเข้าสู่ธุรกิจกับทีมเรือจ้างอินชัวร์ทำไมถึงต้องทำที่บริษัทศรีกรุง เพราะว่าที่บริษัทศรีกรุงนี่นะคะจะมีสินค้าให้เราเลือกมากมาย การเปิดโค้ดเปิดรหัสนะคะเป็นการซื้อประกันอุบัติเหตุให้กับตัวเอง สองร้อย บาท สิทธิประโยชน์ สองร้อย บาทนะคะที่เราจะได้นะคะได้ความคุ้มครอง หนึ่งแสน บาท หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ เราก็จะมีค่าสินไหมนะคะ ตอบแทนให้ หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ก็ขอเป็นสวัสดิการทางเลือกหนึ่งให้กับชุมชนที่ท่านอยู่ทุกทุกบ้านเลยนะคะ ทุกหลังคาเรือนทุกจังหวัดเลย
ค่ะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นแม่ค้าที่ขายของทั่วไปนะคะ วันนี้ป้าติก็อยากจะมาแนะนำว่ามันเป็นงานที่ ทำไม่ยากทำง่ายๆนะ ใช้ระบบการส่งงาน ออนไลน์นะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ ไม่มีอะไร ที่ยากขอให้เราเข้าเรียนรู้ป้าติทำได้ค่ะ แล้วทุกคนก็ทำได้ค่ะ
อ่า ป๊อปเปิ้ลนะคะเลือกบอกได้เลยนะคะว่าที่นี่นะคะ มีแต่ได้นะคะ ให้ประโยชน์กับคุณโดยแท้จริงนะคะ วันนี้นะคะถามจริงๆว่าเวลาที่ทุกครั้งที่ซื้อประกัน มีที่ไหนมั่งบอกว่า คุณซื้อปุ๊บได้ในราคาต้นทุนไม่มีค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ และเราเป็นผู้แนะนำเราได้ค่าตอบแทนโดยที่ไม่ได้ไปเบียดบังส่วนลดของลูกค้า วันนี้ตัดสินใจทำเถอะค่ะ แม่ค้าทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ ตัดสินใจเลยค่ะ ลงทุนสองร้อยแค่นั้นค่ะ
วันนี้นะครับถ้าเรามองเป็นโอกาสนะครับเขาสามารถทำและประสบผลสำเร็จได้นะครับ ทุกท่านก็ทำได้เช่นกันนะครับนะฮะอ่าลองนะครับเขาเรียกว่าทำเล่นกับทำจริงเสียเวลาเท่ากัน ฉะนั้นเราลองนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์นะฮะไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่คือทางรอดนะครับ ถ้าเราทำนะมีแต่ได้กับได้นะครับ ไม่มีเสียเลยนะครับ ฉะนั้นลองดูนะครับหนึ่งสมองสองมือนะครับ ถ้าเราลงมือทำนะครับสำเร็จแน่นอนครับสู้ๆครับ